เริ่มต้นเลยก็คือว่าต้องลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกค่ะ แล้วก็เลยต้องหารายได้เพื่ออ่าเป็นความมั่นคงของชีวิตค่ะ ก็เลยต้องไปดูหลายอย่างค่ะ ไปดูทั้งการปลูกผักทำสวนอะไรพวกนี้แหละค่ะ แล้วก็ไปดูเรื่องเรื่องทำฟาร์มค่ะ แล้วก็ไปเจออ่าฟาร์มไก่กูต้าค่ะ ก็เลยเข้าไปดูที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าไก่ประดู่หางดำเลยนี่ก็คือหนึ่งคือเลี้ยงง่ายค่ะ โตไวไข่ดกอกกว้าง อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับสโลแกนของพันธุ์นี้เลย แล้วก็พันธุ์ของเราเนี่ยมาจากคณะเกษตรของมขนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น อันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์เลือดร้อยค่ะ ไก่ไซส์เล็กเนี่ยประมาณ หกสิบ วัน หกสิบห้า วันค่ะ น้ำหนักเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง อันนี้จะคือเป็นอีกตลาดหนึ่ง ถ้าเกิดว่ากลุ่มต้องการไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยก็คือประมาณสัก แปดสิบ วัน ใช่ แปดสิบ วันเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวผู้เนี่ยเขาก็จะน้ำหนักเยอะกว่าตัวเมีย ตัวผู้เนี่ยถ้า แปดสิบ วันเนี่ยก็มี สอง โลก็มีค่ะ โดยลักษณะภายนอกเขาก็จะแข้งดำ หน้าดำ ปากดำค่ะ